สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำตามคำขอตามคอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าให้สอน Jelly Layup หรือว่า สามร้อยหกสิบ นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือเราต้องมี บิวที่แต้ม Layup อะครับ ต้องมากกว่า แปดสิบเจ็ด แต้ม คือส่วนใหญ่จะเป็น Point Guard นั่นแหละ เป็น หก ก็ได้ครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ Driving Layup นะครับ ค่าเนี่ยต้องมีมากกว่า แปดสิบเจ็ด ครับ ถึงจะสามารถทำได้ ก็จะเลือก อันนี้แล้วกันครับ แปดสิบแปด นะ ก็กดเลือก ก็อัพให้ถึง แปดสิบเจ็ด ครับ หรือว่าเกินก็ได้ครับ แต่ว่าต้องถึงนะ แล้วก็อัพค่าอื่นนะตามไป
Brim, brim Leo on my apes, they gon' say Phileo, Brim, Brim Leo on my apes, they gon' say Phileo, Brim is five nine, prime time. Who the fuck is them? You don't want no smoke, don't want no
โอเคนะครับ เราได้แล้ว แล้วก็ ผมจะพาไปดูในเกมนะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ เราจะสามารถใช้ได้แค่ใน Park Matchmaking แล้วก็ยิมนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูในยิมดูนะครับ ครับ ก็คือวิธีการนะครับ เราก็ต้อง Layup เนี่ยครับ วิ่งเข้าไป Layup ปกติ ปึ๊บ ไปปุ๊บ กด Layup แล้วก็กด Q นะครับ ก็คือการเปลี่ยนมือนะครับ จะทำให้ดู กด Q ตอนที่กำลัง Layup นะครับ ปึ๊บ Q ปึ๊บ จะเปลี่ยนมืออย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็วิธีต่อไปคือ สามร้อยหกสิบ ครับ ก็คือ Layup หมุนตัวนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนจาก Q อ่ะ เป็น F คือวิ่ง เอาใหม่ใหม่ วิ่ง Layup F จะหมุนตัวนะครับ
Coke butter cheese.
นี่ครับ วิธี Layup หมุนตัว แล้วก็เปลี่ยนมือนะครับ ถ้าพวกนี้ก็เอาไว้ใช้หลอกได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่คนจะโดดก่อนตอนที่เราเหมือนจะ Layup ครั้งแรก ปึ๊บ เปลี่ยนมือ อ่า โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Shoot him in his lip. Oh shit. Got his baby mama sucking dick for a tip. Yeah, I'm five nine, bitches prime time for Leo Brim. Brim lay on my eight, but shoot you nine times. sixty-nine, it was good. ninety-three was even better. Rip that down on my bitch and make that pussy even wetter. Brim Leo on my apes, they gon' say for Leo Brim, Brim Leo on my apes, they gon' say for Leo Brim, Brim Leo on my apes, they gon' say for Leo Brim is five nine, prime time. Who the fuck is them?